See, there's Publix parking right there.
Yeah, it's public. สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์ค่ะพี่น้อง
There's Publix right there.
สวัสดีวัน เสาร์ตอนyeah, this is public.
The destination is on your left, Publix.
สวัสดีตอน 11โมงของวันเสาร์จ้า
Arrived.
ตอนนี้ก็ขับรถมาที่ downtown อันนี้คือ downtown นะคะออกมาชมบรรยากาศเมือง downtown นะคะ downtown ก็ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารเอียงดอกจ้าพี่น้องนี่ค่ะมากำลังจะเข้า downtown กันนะคะ Take like a 2 minutes to get here.
Yeah. And it's great grocery store.
Yeah.
It's not shit.
Yep. พี่น้องเบิ้งตึกข้างหน้าด้วยค่ะ ที่เป็นไอ้ตึกวงกลมนะด้วยค่ะ อันนั้นคือสัญลักษณ์ของเมืองนี้นะคะ ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปกับตึกนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นจุดเช็คอินเลยนะคะ ตรงนั้นนะเห็นบ่พี่น้อง นี่แหละค่ะคือ downtown นะคะ เห็นบ่คะอันตรงนู้นค่ะที่เป็นตึกกลมๆอ่ะนั่นคือเราว่า downtown ที่ติดกับไอ้ Bank of America
I mean, that.
คือเราออกจาก downtown เราจะเข้า Hood ก็คือ <laughs> บ้านเก่าบ้านแก่นะนี่พี่น้องออกไปแป๊บเดียวนี่นะคะ ก็จะเจอสภาพแบบนี้ค่ะอันนั้นก็จะเป็นท่าเรือเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็สามารถลงเรือสำราญได้ตรงนี้นะคะ ไปท่องเที่ยวแคริบเบียนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ มองไปตรงนี้ก็จะเป็น downtown ไหมคะ ตอนนี้ก็เราจะมาทำความสะอาดบ้านค่ะ แต่ว่าลูกค้าขอ check out เที่ยงว่าสั่น
This is the train.
สถานีรถไฟค่ะ สถานีรถไฟของเมืองนี้นะคะใครจะเดินทางไปที่ออร์แลนโดนะคะ ก็สามารถมาขึ้นรถไฟที่นี่ได้ค่ะ อันนี้คือคล้ายๆกับสถานีรถไฟหัวลำโพงบ้านเมืองกรุงเทพบ้านเฮาแล้วกับพี่น้องค่ะ แต่นี่ก็จะเป็นสถานีรถไฟของเมืองนี้ค่ะ สามารถมาขึ้นได้แต่ว่าคนเงียบเงียบค่ะ เพราะว่าส่วนมากคนไม่ค่อยใช้บริการสถานรถไฟกันนะพี่น้อง ส่วนมากเขาจะใช้บริการรถยนต์ส่วนตัวค่ะ เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดนี่นอกจากเขาเดินทางระยะไกลไปที่ออร์แลนโดหรือว่าจากออร์แลนโดไปนิวยอร์กเนี่ยคนก็จะใช้บริการรถไฟเยอะแต่ถ้าแบบลงแบบใกล้ๆนี่คนเขาจะบ่อยใช้บริการค่ะ จะน้อยมากนะคะ ตอนนี้กำลังจะพาเพื่อนๆเข้ามาในเมืองที่มีชื่อเสียงนะคะ เก่าแก่ของเมืองนี้ค่ะพี่น้องเขาเรียกว่า Ybor City เห็นไหมคะ เห็นไหมตึกรามบ้านช่องก็จะเป็นเก่าๆแบบโบราณโบราณนะคะ เป็นเมืองแหล่งท่องเที่ยวสมัยก่อนแถวนี้จะเป็นโรงงานยาสูบนะคะ โรงงานไอ Cigar เขาเรียกว่า cigar คืออันยาสูบพวกอัน cigar พี่น้องเนี่ย แถวนี้
They're renovating all these buildings.
Yeah, เนี่ย Ybor City เห็นไหมคะ ตอนค่ำคืนนี่โอ้ย ผู้คนกันออกมาท่องเที่ยวมาดงมา ดื่มมานั่งกันนะ
See, this is 7th Avenue right here.
คะนี่เขาเรียก Ybor City พวกพี่น้องนะ
That's Ybor right there.
เนี่ยโอเดียมองไปจะคล้ายๆกับนิวออร์ลีนค่ะ สไตล์การก่อสร้างบ้านนะคะ คล้ายๆกับนิวออร์ลีนโอ้ a lot of new building growing up over there. อันนี้คืออันสถานที่จอดรถนะคะ แล้วข้างบนก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ข้างบนก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วข้างล่างก็จะเป็นสถานที่จอดรถค่ะ parking เห็นไหมคะ
Can't see what
เนี่ย เมืองเก่า
street this is.
อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ราชการค่ะ Student Service Center อันนี้เป็นไอStudent Service Center อันนี้เป็นสถานที่ราชการของไอ Ybor City คือเขาเรียกอะไรบ้านเราเขาเรียกว่าที่ทำงานของไอผู้ว่าราชการเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ก่อสร้างอีกแล้ว ก่อสร้างไปตรงไหนก็จะก่อสร้างก่อสร้างก่อสร้างเนี่ยนะ ตอนนี้เราก็จะพาเพื่อนๆ
It's 22nd.
อือฮะตอนนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าเมือง อีโบนี่เป็นเมืองเก่าแก่นะคะ ของเมืองแทมป้านะคะอีโบเนี่ย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเห็นว่าพี่น้องก็จะเห็นตึก What is it?
That's a Cuban bakery right there.
Oh, really?
That's a good place to get bread. You want to get some bread?
อันนี้คือ You wanna get some? We can go walk. Kill the time. Not easy to turn though.
This is Columbus right here.
Oh, this Columbus here. Oh, I remember we passed. Oh, so we come here to Ybor close already.
Well, you can't come this way though.
Oh, it's one way ticket, huh?
I mean, you could. You go up and take a left and come back on 18th Street and come back this way.
Oh,
But it's faster to go the other way.
it's 16th Street. Oh, yeah.
A lot faster, yeah.
เห็นว่าพี่น้องตึกเก่า ตึกเก่าบ้านช่องห้องหอแถวนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูร้านเบเกอรี่ของคนคิวบันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู Ybor City is over there, so we don't have to drive a car all the way over there, huh? เมืองเก่าแก่พี่น้องมาดูบรรยากาศเมืองเก่าแก่ บ้านช่องหองหอก็จะสร้างแบบมันง่ายง่ายพี่น้องสมัยก่อนนะโอ้ยบ้านหลังนี้เป็นตะพังแต่มึงเนี่ยบ้านหลังนั้นเป็นตะพังแต่เห็นป่พี่น้องนั่นอันจะเป็นโรงงานซิการ์เก่าได้แค่น่ะ Costa Rey Cigar เห็นไหมคะ เป็นโรงงานผลิตซิการ์บริษัทยี่ห้อ Costa Rey ถ้าใครเคย smoking cigar ไอยาสูบ cigar เด้อพี่เพื่อนๆ ก็จะได้เห็น Are you sure? Oh, it's okay, have you know.
This is what I do. There's no one. Just fucking sitting there.
เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งร้านเบเกอรี่ของคิวบันเบเกอรี่นะคะเนี่ยอยู่ข้างใน เราได้ยินเสียงเพลงแล้วเป็นเพลง Spanish นะคะนั่นคือสัญลักษณ์ของคน Spanish นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะคะว่ามีอะไรบ้างนะ They have a donut here. Cuban. That's really long. The bread.
Very good.
You can eat whole street, Daddy. ได้แล้วค่ะขนมปังยาวเหยียดเลยค่ะ ไม่ใช่5 foot long นะ 50 foot long ขนมปัง <laughs> โอ้มา เดี๋ยวเราจะเดินทางไปทำความสะอาดบ้านต่อกันค่ะ นี่ได้พายสับปะรดมาได้พี่น้องเป็นตากินบ่คะพายสับปะรด ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับไปที่บ้านเช่าของเราอีกหลังค่ะเพื่อนๆ นี่พามาเบิ่งบ้านเก่าแก่นะคะ ในเมืองอีโบซิตี้ค่ะเพื่อนๆ โอ้ there's a new home coming.
There's another Cuban bakery up here.
Where is it?
I'll show you where it is.
Really?
Yeah.
Oh, what the heck is that?
That's my bread bouncing around back there.
อันนี้เขาเรียกว่าโคลัมบัส Columbus.
Most you know where you are now, right?
Yeah, I remember. And then we go there. And then we turn here. Turn that one.
Yeah. That's where we come in all the time, right here.
Yeah. โอ้ยดูบ้านนะคะ บ้านเก่าบ้านแก่หาดูยากนะคะเพื่อนๆ บ้านเก่าบ้านแก่เนี่ยแถวนี้หาดูยากมาก I remember we look for the house in this street, right?
It was 22nd. It's like that first street up there.
Yeah.
Yeah.
เคยมาดูบ้านนะคะแถวนี้เคย มาดูบ้าน
Yeah, this area. I don't know. I mean,
โอ้ยนี่ชอบบ้านหลังนี้บ้าง
look at this fucking place right here.
โอ้ ย modern home.
That's like $1 million, those houses.
Yeah, modern home นี่อีกหลังเนี่ย บ้าน modern home เห็นไหมคะ แล้วก็นี่บ้านขึ้นใหม่นะเนี่ย